นั่นแหละเขายินดีนะยินดีในบุญ ในกุศล อ่านั่นแหละ ยินดีตรงนี้แหละนะนี่แหละนี่แหละเพียงบอกให้พากันตั้งใจทำเอา นี่แหละมันจะเป็น บุญกุศลส่งเสริมต่อให้เราสูงขึ้นไปอีกเป็นภพภูมิสูงขึ้นไปอีกนิดนึง ด้วยเมตตาของเรานี่แหละ ทีนี้มนุษย์เท่านั้นแหละช่วยเขาได้ นะแต่วิญญาณมันก็จะช่วยวิญญาณก็ไม่ได้ เทวดาอินทร์พรหมก็ช่วยเขาไม่ได้ มนุษย์เท่านั้นแหละจะช่วยเขาได้พองนั้นเห็นไหม เพราะมนุษย์ทำได้ทุกอย่างมีทั้งสังขารมีทั้งร่างกายมีทั้งวิญญาณ นะเห็นไหมนะมีทั้งทรัพย์นะมีทั้งปัญญา กำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติกำลังปัญญานั่นแหละ นี่แหละอานิสงส์ได้ตรงนี้แหละพวกวิญญาณเขาก็อนุโมทนาบุญ เนี่ยเขาก็ได้พ้นพ้นทุกข์ขึ้นมาตาม ขั้นตามบุญวาสนาบารมีของพวกเราเนี่ยแหละคนมีน้อยก็ให้ได้น้อยเหมือนคนมีทรัพย์น้อยก็ให้น้อยแต่คนมีทรัพย์มากก็ได้มากนะ เหมือนละมานี่แหละ ให้ค่าเดินทางเดินทางค่าน้ำมูกน้ำมันละมาก็มากันได้นะนั่น ผู้มีทรัพย์ก็มีกำลังมากผู้มีทรัพย์น้อยกำลังก็มีน้อยนี่ ผู้มีบุญมากก็ช่วยได้มากนี่เป็นอย่างนั้น นะแต่หลวงพ่อไม่มีทรัพย์มีแต่กำลังบุญ ที่จะให้นี่อย่างโยมแปะก็มีกำลังทรัพย์มาให้กำลังทรัพย์มานี่ ค่าน้ำมูกน้ำมันมานี่เห็นไหมนะ ก็ได้ค่ารถค่าน้ำมันมาค่าอยู่ค่ากินกันดูแลกันมานั่น นี่มนุษย์ต้องอาศัยอาหารการกิน เพราะสังขารเนี่ยสังขารต้องอาศัย เครื่องอยู่เครื่องกินเครื่องนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นแหละแต่วิญญาณเขาไม่มี นี่วิญญาณบางตนบางท่านก็ทุกข์ลำบากยากเย็นแสนเข็ญ ไม่มีจะอยู่จะกินยุคแบบอยู่แบบทุกข์ทรมาน ทนทุกข์ทรมานอย่างนั้นมันหลายปีแล้วนะ ก็เลยจะไปไหนก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีบุญ มันจะไปไหนได้ก็ทุกข์ทรมานจำยอมอยู่งั้นแหละ นี่
เพราะเพราะด้วยเหตุนี้ผมถึงแบบอยากให้หลวงพ่อมาโปรด
นะก็นั่นดีนะอ่าก็ดีตรงนี้แหละนะ
เพราะสงสาร
นี่เขานี่เขาประกาศบอกข่าวตั้งแต่โยมนิมนต์เนี่ยเขาได้ยินข่าว นั่นเขามารอกันเห็นโยมเห็นเขาไหมนี่
อยากเห็นอยู่กันครับแต่ว่าไม่เห็น
เห็น เห็นไหม ก็เพราะมันไม่เห็นเนี่ยถึงไม่รู้อยู่นี่เนาะ
ครับใช่ครับ
เขาก็มานั่งรอส่วนบุญรอส่วนบุญรอนี่รอรับบุญกุศลจากพวกเรา เห็นไหมล่ะพอเขาจะได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิได้เลื่อนขั้นขึ้นไป นั่นแหละ พอตอนเช้าได้รับอาหารการอยู่การกิน นี่รอรับทานเห็นนี่รับบุญแล้วจะรับทาน อ่าบริจาคทานอาหารการอยู่การกิน อันนี้รับบุญเราปฏิบัติธรรมแผ่บุญกุศลให้เขาแต่ตอนเช้าก็ได้รับอาหารนี่ได้รับทานนี่เราเราทำบุญทางให้ทาน เนี่ยแต่คนมักเรียกว่าทำบุญให้ทาน นะอันนี้เขาเรียกว่านี่ทั้งได้ทำบุญทั้งได้ให้ทานบุญที่เรามีเราจำแนกแจกให้เขาไป ทานที่เราก็จำแนกแจกไปนั่น นี่วิญญาณทั้งหลายก็ได้อาศัยตรงนี้แหละ นี่เรานัก ปฏิบัตินักเมตตา อนุเคราะห์สัตว์โลกสงสารสัตว์โลกสงสารเพื่อนมนุษย์ ที่มี สังขารและไม่มีสังขารเห็นไหมนะ <coughs> ทั้งมีวิญญาณและไม่มีวิญญาณเห็นไหมเราช่วยเขาอนุเคราะห์เขา นี่แหละเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิตรงนี้แหละ นะ ที่นั่นที่นั่นเพราะเราไม่เข้าใจนะการนิมนต์มาเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็ไม่เคยทำบุญนั่นแหละพูดง่ายๆเพราะสถานีเจ้าของรู้เลยโอ้ไม่เคยเข้าวัดฟังเทศฟังธรรมเลยหาแต่เงินแต่ทองอย่างเดียว
ใช่ครับ
นี่แหละไม่เคยฟังเทศฟังธรรมด้วยนะ นี่พอเจ็บไข้ได้ป่วยลงก็เป็นทุกข์ทรมานมาก นั่นแหละเพราะไม่มีบุญมาช่วยที่อยู่อาศัยได้เพื่อบุญเก่าหนุนเขา บุญเก่าหนุนเขานั่นเนี่ยนะ
เลยครับหลวงพ่อ
อ่าทีนี้ถ้าตายไปแล้วจะไปกินบุญไหนล่ะ บุญเก่ามันมีแค่นี้นะเพราะไม่สร้างบุญใหม่ต่อ นี่ยังดีนะโยมแป้ได้นิมนต์เรามานี่นะ อ่ะ
เป็นบุญของเขาด้วยฮะ
อ๋อเป็นบุญเขานี่นี่แหละเรามาต่อให้เขาอย่างนี้นะ นั่นแหละเพราะเหตุใดลูกชายเขาจึงไม่ได้มานั่น นี่เขาเรียกบุญมาปิดกั้นบาป รู้ไหมนี่ บุญปิดกั้นบาปให้ทำให้พ่อเขาป่วยเลยมาไม่ได้นั่น แทนที่จะมันทำบุญถวายทานตัวเองเลยไม่ได้มา นั่นเห็นไหม
จริงๆผมชวนเขามานะครับหลวงพ่อ
อืมนั่นแหละ
บอกว่าถ้ามีโอกาสแต่ว่าเขาบอกต้องเฝ้าพ่อ
นั่นแหละ
ก็เลยมาไม่ได้
อ่านี่แหละเขาเราจิเขาเรา
มัน
กรรมมันปิดกั้นบุญ ก็เลยจำเป็นเหตุให้เป็นห่วงบิดามารดานะ แทนที่อยู่ดีๆทำไม พ่อเขาถึงป่วยหนักล่ะ นั่นรู้เราจะมานั่น นี่แหละเป็นเหตุตรงนี้แหละ แต่ทรัพย์มากมายก่ายกองเนี่ยในโลกมนุษย์เนี่ยพอตายแล้วก็สมบัติก็เป็นของลูกหลานไม่ใช่ สืบทอดกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนั่น นั่นมันใช่ไม่ไม่มีประโยชน์นั่น นี่ก็เลยไม่ได้มาทานด้วยมือตนเอง ก็เลยแต่ฝากมาเห็นไหมบอก โยมก็เลยบอกปฏิบัติแผ่บุญให้เจ้าของบ้านเขาด้วยนะเห็นไหมนะ นั่นอุทิศบุญกุศลให้เจ้าของถึงไม่ถึงไม่บอกหลวงพ่อก็ให้อยู่แล้วแหละนะไม่ว่าเจ้าเจ้าของบ้านนั้นให้อยู่แล้วทั้งหมดนั่นแหละนะ เพราะเรามาพักสถานที่เขา นี่เราก็ให้อนุเขาให้อนุเคราะห์ให้เรา แต่หลวงพ่อพักที่ไหนก็ได้อย่างว่านะ นอกรั้วขอบเขตที่ไหนก็พักได้ทั้งนั้นแหละนะไม่จำกัดว่าจะต้องพักที่โคหรูหรือตรงที่ อูอานะนี่ไหนก็โดนพักได้ทั้งนั้นแหละนั่น มันเป็นอย่างนั้นแหละนะ นี่แหละการที่เราได้ฝึกฝนจิตใจเรามา นั่นแหละ อย่างที่บอกมันน้อยคนเนี่ยเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยแหละ รวยมากมายมหาศาลแต่ไม่เคยต่อบุญให้ตนเองนั่นแหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ
ผมก็ไม่ค่อยได้ยินว่า เอ่อคนที่เป็นเอ่อหุ้นส่วนผมเนี่ยไปทำบุญอะไรไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
อืม ก็นั่นน่ะนั่นน่ะอย่างนี้ก็ลองสังเกตดูสิหลวงพ่อตุลโอ้ก็ไม่เคยทำบุญให้ทานไม่เคยทำบุญให้ทานมากมายก่ายกอง ก็ได้ทานนิดๆหน่อยๆไป พอเป็นพิธีกันเองนะ
ใช่ครับ
จะเอาจริงเอาจังไม่มีเลย
ไม่ค่อย
โอ้นั่นแหละนะ นี่แหละบุญคือว่าบุญเก่ามันมีแต่ ไม่สร้างบุญใหม่ต่อแต่สร้างกรรมหนักมา นั่นเห็นไหม สร้างแต่ก็ขนขวายเนี่ยหาเงินหาทองลืมตัวเองว่าเกิดมาสร้างบุญ หาแต่ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองนั่นแหละ
แต่เขาก็เป็นคนดีนะฮะ
ดีแต่เขาลืมไปว่าเขาเกิดมาสร้างบุญเขาเลยไม่ทำบุญให้ทานต่อ แล้วไปภพหน้าจะเอาอะไรไปทำมาหากินนะ ก็เหมือนไม่มีเสบียงไปเนี่ยเหมือนเราคนเดินทางเนี่ยเราต้องมีอย่างที่โยมไปให้ค่ารถค่าน้ำมันนี่คนมีแต่ตังมีการเดินทางนี่มีบุญต่อไปภพหน้าชาติหน้านะ นี่ก็ต้องสร้างเสบียงให้ตนเอง เนี่ยต้องหาเสบียงกับตนเองจะเดินทาง เสบียงเป็นเครื่องเดินทางของมนุษย์นี่คือบุญนั่นแหละเสบียง นี่เราทำเราจะไปภพหน้าจะไปอะไรล่ะ จะเอาเสบียงที่ไหนหากินล่ะเอาเสบียงที่ไหนได้กิน นั่น ก็นี่แหละพระเจ้าถึงสอนให้เราเนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลไว้ ต่อภพต่อชาติของตัวเองไปเรื่อยเรื่อยไปนั่นแหละ อันนี้ละแต่ไปภพหน้าแล้วจะเอาอะไรก็ถึงถามเนี่ยนะเป็นเสบียงที่ไหนไปทำกินอ่ะนะ นั่นนะเขาเลยประมาทตนเอง ไม่สร้างบาปก็จริง อืมไม่สร้างบุญก็จริงแต่พอภพหน้าจะอะไรไปทำกินล่ะ ก็มีแต่คนมือเปล่าเนาะ อืมนั่นนี่แต่เปล่านี่ นี่เราเกิดมาก็ตัวเปล่ามือเปล่านะบุญมันหนุนให้เรามีสติมีปัญญานั่นเพราะบุญทำไว้อดีตชาติ เกิดมาเห็นไหมก็ต้องมีทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองไปเกิดในตระกูลเนี่ยเพราะบิดามารดาสร้างมาให้เราเป็นหลักเป็นฐานนี่เราไปเกิดตระกูล คนมีเงินนั่น ก็ไม่ต้องลงทุนมากนั่นเห็นไหมล่ะมีปัญญาหาทรัพย์ต่อไปดีนะ แต่ถ้าไม่มีบุญจะไปเกิดในตระกูลสูงได้ยังไง ตระกูลต่ำตักซะที่นี่นะ เกิดมาก็ไม่มีทรัพย์ไม่มีปัญญานะ เห็นไหมล่ะ หางานหาการทำก็ลำบาก นะ เรียนหนังสือหนังหาเรียนตำรับลาก็เรียนไม่จบนั่น นี่เพราะไม่เคยทำไว้ต่อภพต่อชาติในตนเอง นี่แหละพระเจ้าถึงส่งเสริมให้เรานี่ ขยันศึกษาปฏิบัติ ขยันภาวนาขยันทำบุญให้ทานนั่นนะ นี่นี่แหละ <coughs> ต้องเราต้องขยันทำเอา เราทำเราเป็นทุนของเราน่ะที่นี่ ไม่เป็นทุนของใครก็เป็นทุนของเราน่ะนะ นั่นแหละ เนี่ยเมื่อมากเข้ามากเข้ามากเข้าบุญมันเต็มบริบูรณ์นี่นี่ ก็จำแนกแจกบุญให้ได้ล่ะเหมือนพระนักปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยนะท่านก็จำแนกแจกทานให้ได้จำแนกแจกบุญให้ได้ เนี่ยถึงบอกอธิษฐานบารมีของเราเนี่ยช่วยเข้าไปนะ บุญมีมากน้อยแค่ไหนก็ยกบุญให้ท่านทั้งหมดเลยนี่ที่ไม่ว่า สรรพสัตว์หรือวิญญาณภูตผีปีศาจสัตว์นรกเปรตอสุรกาย บุญของเรามีเนี่ยยกให้ท่านทั้งหมดทุกท่านเลยนะเนี่ย อืมให้ขอให้ท่านได้รับบุญกุศลที่เราปฏิบัตินี่ นี่จะขอยกให้ท่านทั้งหมดเลยท่านมีบุญมากน้อยแค่ไหนก็ไปตามภูมิ ตามบุญบารมีของเรามีและของท่านมี อืมอธิษฐานอย่างนี้ นี่ถึงจะส่งผลถึงส่ง บุญส่งผลให้เขาได้รับ อืมนี่แหละ เป็นอย่างนั้นนะนี่นักปฏิบัติธรรม นั่นแหละ ถึงบอกที่ไหนเนี่ยเขาตายที่ไหนที่ไหนก็มาเนี่ยพวกที่ไม่มีบุญก็มาไม่ได้แล้ว มาไม่ได้นะ ถึงที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็มาไม่ได้นะ
ทำไงดีครับหลวงพ่อ
อ๋อเราก็แผ่บุญให้เขาไป นั่นแหละ